ดาดีดาดีดาแทม หลุดหลุดนี่ปิดไฟ แอน บอดี้สีน้ำเงินนี่ปิด นี่แน่ เอ้ย โอ้ยหวัดดี เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ หยุดเวลาดีกว่า นี่แน่ ชึบชึบเปิดเวลา ฮะ โอ้ยทำไมมาเป็นแบบนี้ เฮ้ยห้าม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  นี่แน่ ชึบ ชึบ นี่แน่ โอ้ โอ้ยแน่เครื่องว่า แต่ ดาดีดาดีดาว่าไง สีเขียว โอ้ฉันหยุดเวลาไว้ได้ ฮู้ เย่วันนี้ถ่ายเซลฟี่ โอ้โหวาดรูปเขียนดีกว่า มา เริ่มกันเลย วางไว้ตรงนี้ ไปดีกว่า เปิดเวลาดีกว่า เปิดเวลาสิ นี่ไง อิอิฮิฮิจบแล้ว บ๊ายบาย